ชีวิตนี้เราเกิดมา ครั้งเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของเรา หนูจะ success งานไปไกลแค่ไหน แต่ถ้าสภาพจิตใจในระหว่างทางของหนูมันพังยับเยินตลอดเวลา หนูว่ามันไม่คุ้มกับการเกิดมาในชีวิตนี้ค่ะ
อยากชวนคุยตอนเล่นละครเรื่องแรก
อืม
มันน่าจะมีความรู้สึกว่าแบบเอาพูดตรงๆนะพี่เชื่อว่าทุกคนน่ะเล่นเล่นไม่เป็นเล่นไม่ได้มันแสดงยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูผ่านมันมายังไงตรงนั้น
อืม โห แค่ยกมือสวัสดีจำได้มีพี่เจมจิ พี่ป๋อ แล้วก็แม่แมวอะไรเงี้ย วันนั้นน่ะแค่ยกมือไหว้พระอะค่ะ ในเรื่องทองเนื้อเก้า หลายเทคมากเลย ในเหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้รู้ว่า มาเรียนรู้ตอนหลังนะคะ ในวันนั้นมันไม่ได้เข้าใจแต่ว่า อ๋อ เราต้องโฟกัสให้ถูกและตั้งสมาธิให้ถูกที่อะค่ะ
ยังไงคะ
คือตอนที่เราโดนเทค ตอนนั้นมันจะกังวลไปหมดอะค่ะ แล้วก็รู้สึกขอโทษ รู้สึกเสียความมั่นใจ หลาย emotional พ่วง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 มาเยอะมากๆ
อืม อืม
แต่สิ่งที่จะทำให้มันผ่านไปได้เร็วที่สุดคือต้องกลับมาโฟกัสกับการแสดง ไม่ใช่ไปมัวแต่โฟกัส
อืม
emotional หางวาว ยาวๆของตัวเองแบบ
อืม
นั่นคืองานของเราจริงๆอะค่ะ
งานเรามีแค่นี้เออ
แต่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัส emotional ของตัวเองอะงานมันก็หายไปอะค่ะ นั่นคือสิ่งแรกเลยอะ
อืม โฟกัสสำคัญ
ใช่ค่ะ
อืม
สมาธิ เราก็ต้องรู้ว่าเรารับผิดชอบอะไรอยู่ อืม
เราอยากรู้ว่ามันมีไหมช่วงที่ ณิชาดาวหรือว่าสงสัยกับโรของตัวเอง ในการใช้ชีวิต
อืม มีค่ะ เป็นช่วงชีวิตที่ สงสัยที่สุดว่า
อืม
ทำไม ไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนอะ แบบทำไมไม่ได้ไปมหาลัยเลยอะแบบทำไมเพื่อนเขาทำงานมาเอาเงินไปเที่ยวนู่นนี่กัน ซื้อของนู่นนี่กันทำไมหนูไม่ได้ทำอะ แล้วทำไมหนูถึงมีชีวิตแบบนี้อะหรือจริงๆแล้วหนูไม่เป็นนักแสดงแล้วดี หรือแบบ กลับไปเป็นเด็กคนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเยอะไปหมด ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ สงสัยในชีวิตตัวเองหลาย ๆ ด้านอะไรเงี้ย แล้วก็แบกเยอะอะค่ะ แล้วก็ไม่รู้วิธีจะดิวกับมัน ก็เลยเป็นช่วงที่หนูรู้สึกว่า หนักอะ แล้วก็ทำให้ mental ไม่ดีอะค่ะ
อือหือ
ก็เป็นกลายเป็นคนแบบ อารมณ์ร้อน แบบหงุดหงิดง่าย เศร้าง่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผ่านมายังไงครับ
คนรอบตัวหนูแข็งแรงมากๆด้วยให้เครดิตเขาก่อน พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนห้อมล้อมหนูด้วยความรัก ถึงแม้วันนั้นหนูจะต้องหนักแค่ไหน แต่หนูรู้ว่า ตรงเนี้ย แข็งแรง มากๆอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเวลาค่ะ ที่ได้ค่อยๆเรียนรู้ว่าได้เห็นว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ที่สำคัญที่สุดมันคือ เพราะหนูจำวันที่หนูปลดล็อกตัวเองได้
อืมคือ
ใช่ คือช่วงโควิด สุดท้ายมันมาจัดระบบความคิดตัวเองใหม่แบบ แล้วก็ เรียงลำดับความสำคัญในชีวิตตัวเอง แล้วก็ได้เห็นนะคะว่าชีวิตมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้อะไรเงี้ย
อืม
จนวันหนึ่งแม่มาพูดว่าไม่ต้องเกียรตินิยมก็ได้ลูก เอาไปทำไม ถ้าเกิดว่าน้องจะแย่ขนาดนี้
อืม
โอ้ แล้วพอหลังจากวันนั้นหนูก็เลย เอามาคิดต่อว่า เอาไปทำไม <laughs> แบบโอเค ได้มันก็ดี แต่ว่าถ้าเราเป็นแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรดีเลยนะ แบบงานก็ไม่ดีด้วย เราทำงานไป energy ข้างในเราก็แห้งเหือดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอแม่พูดอันนั้นนะคะ มันก็ปลดล็อกหนูมา แล้วมันก็ทำให้หนูค่อยๆผ่านมันมาเรื่อยๆอะค่ะ ว่าแบบ เราจะทำให้มัน perfect ไปซะทุกอย่าง
อืม
มันไม่ได้ แบบชีวิตนี้เราเกิดมา ครั้งเดียวอะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของเรา บางอย่างถ้าเราพอจะจัดเรียงมันได้ ว่าอันนี้จำเป็นไม่จำเป็น ก็ต้องปล่อยให้เป็น แล้วก็โฟกัสเฉพาะอันที่มันเป็นหลักจริงๆเท่านั้นก็พอแล้วอะแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือเราได้มีชีวิตอยู่แบบ มีความสุขและพอดีในแบบของเราหรือเปล่า หนูว่านั้นสำคัญมากเลยอะคือ หนูจะ success งาน แบบ ไปไกลแค่ไหน แต่ถ้าสภาพจิตใจในระหว่างทางของหนูมันพังยับเยินตลอดเวลา หนูว่ามันไม่คุ้มกับการเกิดมาในชีวิตนี้ค่ะ อย่างนั้นนะ หัวใจของเรามันสำคัญมากกว่าที่จะมาแลก
อืม อืม
ให้มันแย่ไปขนาดนั้นอะไรเงี้ย เกิดมาครั้งหนึ่งเรา ใช้ชีวิตให้มันพอดีกับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย
เยี่ยมมากอยากรู้จังเลยว่าตอนนี้ มีผลงานอะไรให้เราติดตาม
ก็ตอนนี้ก็มีละครจิตสะกดแค้น
อ่า
กับทางช่องวัน
เห็นบอกว่าบทนี้ชอบเลย
ก็ ชอบค่ะ คือเรื่องสนุกมากๆ แล้วก็มันมีสีสันหลายอย่างอะค่ะ แล้วก็ชอบที่มันมีความเกี่ยวกับจิตใจมนุษย์นิดนึงที่แบบหนูว่ามันเหมือนแบบให้เห็นว่าการที่เด็กคนนึงแบบ
อืม
ที่ได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างในตอนเด็กๆอะค่ะ มันมีผลหมดนะคะกับการเติบโตมาในชีวิตเขาอะไรเงี้ย
อืม
อย่างตัวของหนูคือสลาอะไรเงี้ย เขาต้องเข้าไปแบบอยู่ในครอบครัวหนึ่งเพื่อทำอะไรบางอย่าง ให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการกลับมาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หน้าคุ้นๆนะคะ
สลารู้ใช่ไหมว่าไม่ว่าจะทำยังไงเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้
ทางช่องวัน31วันไหนเวลาไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ฝากละครเรื่องจิตสะกดแค้นด้วยนะคะ ทุกวันพุธพฤหัสนะคะ เวลา สองทุ่มครึ่ง ค่ะ ถ้าดูสดก็ดูที่ช่องวัน 31 นะคะ ถ้าดูย้อนหลังก็ดูที่แอปวันดีได้เลยค่ะ